และวันนี้วันที่ 5 แล้วนะคะ กับพีท พีระหรือว่าพีทจาก Peacemaker
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตรงชื่อเนี่ยพีทหรือพีซ
พีซ
อ๋อจริงเหรอ
ครับพีทพีทนี่แหละฮะพีทนี่พีทปีเตอร์ครับ
เออพีโอ้เย่มาแล้วมาบอกวันสุดท้ายพีทอยู่ตั้งนานไม่ได้เรียกพีเตอร์
Yeah <laughs> โอเค <laughs>
อ๋อแล้วจริงๆแล้วชื่อปีเตอร์
ชื่อพีทอะครับพีทปีเตอร์นี่แหละครับ
อ๋อ พีทมาจากพีทปีเตอร์แต่อ๋อ
ครับ
เมื่อวานเราคุยค้างกันไว้ถึง ชีวิตมันก็เนาะประสบการณ์ของคนเราแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป แต่สุดท้ายพีทเองก็มีกิจการส่วนตัวของตัวเองก็คือสิ่งที่ตัวเองชอบมาตั้งแต่เด็กก็คืออาหาร
ครับ
เราชอบเรื่องของดนตรีเราก็ได้ออกอัลบั้มแล้วได้เล่นดนตรีแล้วได้ร้องเพลงแล้ว
อาหารครับ ใช่ครับ ครับ
ทำอาหารเราก็ได้ทำแล้ว
ครับ
ทำอาหารมาทั้งหมดกี่ร้านฮะ
ร้านใหญ่ๆสามร้านสี่ร้านครับสี่ร้านทำมาสี่ร้านแล้วครับ
อุ้ยแสดงว่า สี่ละ ร้านประเภทไหนอะร้านอาหารอะไรบ้างอะ
ก็ร้านอาหารไทย ผับเป็นรีสอร์ทเนี่ยครับ ครับก็พอประสบความสำเร็จปุ๊บ3
อ๋อ
ปีขายทิ้งเปลี่ยนร้านใหม่สร้าง3
เออเออ
ปีขายทิ้ง
อ๋อทำอย่างนี้ไปอยู่ตลอดเหรอฮะ
ทำใหม่ ครับ
แล้วร้านปัจจุบันน่ะ
ณปัจจุบันเนี้ยอันนี้ไม่ขายอันนี้ work มาก
เหรอ
นะฮะ
นี่ครบเกิน3 ปียัง
อันที่สามแล้ว
<laughs> ไม่ขายแล้วนะนึกว่าจะขายทิ้งอีกจะมีผมจะไปซื้อต่อ
ไม่ขายไม่ขาย เพราะว่าร้านอาหารถ้าเป็นผับเป็นรีสอร์ทเนี่ยมันกราฟมันมีขึ้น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 เร็วมากแล้วมันก็จะลงเร็ว
อ๋อ อืม อืม
แล้วก่อนลงผมต้องรีบขายทิ้งก่อน
อืมนี่แสดงว่าหัวธุรกิจแล้วนี่เริ่มมาแล้ว
อืม อ่ะผมไปเรียนวิชามาผมไปเรียนวิชามาแหม
อี โอ้โห สุดท้ายร้านสุดท้ายคือร้านที่ไหนฮะ
<laughs> ตอนนี้ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยชื่อบุหลันด้านเมฆอยู่พระรามสามครับ
บุอะไรนะช้าๆดิ
บุหลันด้านเมฆครับ
บุหลันดั้นเมฆ
บุหลันแปลว่าพระจันทร์นะ
เบอร์บุหลัน
ด้านเมฆอยู่บนพระจันทร์
โอ
อยู่บ้นเมฆอีกที
ชื่อดีชื่อดีชื่อดี
ชื่อดีฮะ
ร้านอาหารไทยเลยใช่ไหมเนี่ย
ร้านอาหารไทยครับ
เออเพราะชื่อที่บุหลันนี่การทำร้านอาหารนี่มันโอ้โหไหนจะต้องพ่อครัวเก่งแม่ครัวเก่ง บริหารเก่งด้วย
คนการจัดการคนยากสุดถ้าร้านอาหารนะครับ
อืมใช่อืมแต่นี่3 ปีแล้วก็พีคแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วยังก็พีคต่อไปอีก
ก็ ยังพีต่อไปอีกครับ
มันเป็นเพราะอะไรฮะเราสามารถวิเคราะห์ได้ไหม
มันเป็นเพราะหุ้นส่วนได้หุ้นส่วนดีด้วย
อืมหุ้นส่วนคือ
เป็นรุ่นพี่ที่กรุงเทพคริสเตียนครับ
อ๋อ
คุยกันง่าย
อืมอืมอืม
แล้วก็เนื่องด้วยมันเป็นร้านที่ค่อนข้างเรโทร
อืมอืมอืม
ไม่มีเต้นไม่มีเป็นเพลงอะคูสติกฟังสบายสบาย
แล้วเราเล่นด้วยไหม
เล่นด้วยครับ
อ๋อยังเล่นอยู่ทุกวันไหมฮะ
อือฮึ เล่นวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ
อืมแล้วมีอะไรที่ทำให้คนติดอีก
น่าจะบรรยากาศของร้านครับเพราะว่าร้านเป็นสไตล์ออกอัมพวาแต่อยู่ในพระรามสาม
อ๋อ เออเออ
feel ร้านน่ารักครับร้านสวยเป็น open สองทาง
อืม และอาหารนะฮะ
อาหารก็โอเคครับอร่อยครับ
อืม
อือฮึ
ค่ะแล้วพอถ้าเกิดพีทไม่เล่นแล้วมีคนอื่นมาเล่นไหม
มีครับมีเยอะเลยครับ
มีคนในวงการไหมฮะ
มีครับมีพี่เจซีเล่นด้วย
อ๋อเจซีเล่นด้วยอ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยยังไงเราไม่ขายแน่
ครับ ใช่ครับ
ธุรกิจยังดำเนินไปได้ดี
ยังได้ด้วยดีครับ
อืมในขณะเดียวกันเพลงอะคะ เพลงเราก็ทำแล้วเราก็เริ่มปล่อยแล้ว
เพลง ทำแล้วปล่อยแล้วอัลบั้มวางแล้วด้วยครับ
เออเออ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าวิธีการฟังเพลงหรือวิธีการ เข้าถึงเพลงปัจจุบันมันก็ต่าง ต่างกันมากเลย
ตอนแรกเนี่ยก่อนตอนนี้มาอยู่ค่ายที่โมโนมิวสิกนะครับ
อยู่โมโนใช่ไหมคะ
อยู่โมโนครับ
อืม
พอมาอยู่ตอนแรกเนี่ยก็คิดก่อนว่าเพลงแรกที่จะปล่อยออกไปแล้วทำให้คนจำเราได้เนี่ยมันค่อนข้างยาก
ยากอืม
เพราะว่าเราหายไปนานหายไป6 ปีครับ6ปีทำไงก็ต้องหาเขียนเพลงที่มันแรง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 ๆต่อสังคม
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ได้เพลงออกมาว่าอยากเจอเพื่อนเธอก่อน
อยากเจอเพื่อนเธอก่อน
ครับ
เออ
ถามทีมงานได้ฮะสำหรับคนที่ฟังเพลงนี้ด่าผมทั้งนั้นอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เนื้อเพลงแรงครับ คือแบบประมาณว่า
เธอยังไม่อยากเจอเธอหรอก
คือแบบว่ามีแฟนอยู่แล้วแล้วไปเจอเพื่อนแฟน
อ่า อ่า
แล้วแอบปิ๊ง
อ๋อ
แล้วก็ บ่นอยู่คนเดียวว่า ทำไมไม่เจอเพื่อนเธอก่อนนะ อะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นความเห็นแก่ตัวเนี่ย
แบบคือมันเป็นอารมณ์ ทุกคนครับมันเป็นอารมณ์ของทุกคนไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงผมเชื่อมั่นเลยว่าต่อให้คนคนมีแฟนกัน
อืม
แต่ว่าเจอคนสวยคนหล่อมาอย่างเงี้ย อ่ะใช่ไหมฮะ
เอออ่าเข้าใจเออ
สมองมันสั่งการแล้วเฮ้ยหล่อสวยอะไรเงี้ย
เออ
อยากนู่นนี่แต่มันมีความยับยั้งชั่งใจ
เออ
จริงๆแล้วรักแฟนนะแต่เนื้อเพลงมันจะสื่ออีกแบบ
เออ มันยังมีกิเลสอยู่อะนะมันเป็นทุกคน
นะครับมันมีกิเลสทุกคน
อ่า
บอกตามตรง หลงรักเพื่อนเธอ อยากจะยกใจที่เธอไปให้เขาแทน ผิดที่เรามันมีแฟน อะไรก็เลยนั่นอยู่ในใจ สูดลมให้มันลึก อย่าไปหวั่นไหวก็แค่คิดว่าเขามีเพื่อนเป็นใคร ทนความน่ารักเขาให้ได้ลบความสวยของเขาไว้ มองฟ้ามองน้ำไม่สนใคร สูดลมให้หมดไป อย่าไปเผื่อใจ อย่าไปคิดว่าต้องยอมเลิกกับแฟน หลบไปดื่มน้ำเล่นสักแก้วกลืนความลับเก็บไว้แววจำไว้แค่ทำไมกับทำไม ไม่เจอเพื่อนเธอก่อน
อยากเจอเพื่อนเธอก่อนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนกับเขาแค่บ่นว่าเออแล้วทำไมเออ
ใช่ไม่ได้หมายความว่าจะไปจีบแค่บ่นๆคิดๆ ตอบดูพระเอกมาก
แล้วเจอก่อนอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันก็ได้เออ
ใช่ อะฮะ
แล้วสุดท้าย
สุดท้าย
โดนไหม มันก็โดนนะมันก็โดน
ก็โดนครับตอบโจทย์ครับก็
อืม
กำลังขึ้นมาแล้วครับน้องน้ำก็มา
นอ <laughs> น้องน้ำ
พอดีเลยครับพอดีเป๊ะเลยใช่ครับ
น้องน้ำคือน้ำท่วมนะ เออเออฮะ
อาแล้วพอโอเค
มันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้กิมมิกแล้วโอเคคนจำแล้วพี่พีทออกเพลงแล้ว
เออพี่พีทออกเพลงเออพี่พีทก็จำได้ใช่
พีทก็ทำเพลง2เพลง2แล้วเพลงโหดนะครับ
อืม
เจ็บกว่าจาก
อ
อันนี้เศร้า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 กันไป
ืมเออเออเออ เออเออเออ
ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
เออ
เจ็บกว่าการไม่มีความหวัง ก็คือการไม่ลืมความหลัง เท้าก้าวเดินไป แต่หัวใจหยุดตรงนั้น เธอรู้ไหมการคิดถึง คนที่ไม่ มีทางพบกัน นั้นปวดร้าวและทรมานเหลือเกิน
แล้วก็ไล่มาความรักดีอยู่ที่ไหน
อ่า
อันนี้ก็ happy กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองครับอ่าฮะ
อ่า อ่า ก็เลยมาเป็นอัลบั้มเต็ม
ใช่ครับ
The Rhythm Traveler
ใช่ครับ Rhythm Traveler ครับ
อืม ก็เหมือนกับเราเดินทางมาพอสมควรในชีวิตนะทำให้เรารู้จักเรื่องราวของชีวิตแล้วก็ความรักและเรื่องราวต่างๆนานาเขียนเองหมดทุกเพลงไหมฮะ
พอสมควรใช่ครับ ใช่ครับ เป็นทีมครับเป็นทีมที่อยู่อินดี้ด้วยกันตั้งแต่6 ปีที่แล้วครับทีมเดิมล้วนๆเลยครับ
ออกเป็นทีม อืม อืม อืม
อือฮึ
ความต่างจากสมัยที่เราทำกับบอยมันต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอะมากครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยอินดี้เนี่ยการทำงานเป็นทีมของที่ผมพูดเนี่ย
อืม
คือเราจะแชร์ไอเดียกัน
อืม
แชร์ว่าเราชอบยังไงยังไงยังไงแต่ตอนที่อยู่แกรมมี่เนี่ยเราจะมีโปรดิวเซอร์
อืม
เขาเป็นรุ่นใหญ่โปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่เขา
อืมเขาก็ทำมาให้
จะอีกแบบหนึ่งทำมาให้อีกแบบ
อืมอืมอันนี้เราอาจจะ
ครับ
ได้ใช้ความรู้สึกประสบการณ์ความสามารถของเราเต็มที่
ใช่ครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ผมก็อายุไม่ได้ต่างกัน
อืมอันนี้เขาเน้นอายุนะเนี่ยนะเน้นวัยรุ่นจริงๆเลยเนี่ย
รุ่นเดียวกัน เน้น เน้น generation ใหม่ครับ
เจน ตกลงเจนอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ gen ไม่ใช่ Gen X อะ
ไม่ใช่เจนเฮ้ยพี่ยังไม่เจน
ไม่ใช่ gen สุดท้ายผม
X เลยเนี่ย
gen สุดท้ายอะ gen 90นะฮะ
เจนแล้ว แล้ว
ใช่ฮะ
เฮ้ยเจน90โอ้ยยังไงเนี่ยอ่ะแล้ววันว่างๆวันสบายๆวัยอย่างพีททำอะไรวัยอย่างพีทนะ
ไว้อย่างที่
ไม่ต่างจากวัยอย่างพี่เท่าไหร่นะเนี่ย
<laughs> ว่างก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นบ้างอ่านหนังสือเล่นเกมประมาณนั้นแหละครับอ่าฮะแล้วก็ขี่ม้าบ้างถ้ามีโอกาส
อ๋อฮาเล่เหรอหรืออะไร แบบ เฮ้ยขี่ม้าขี่มอเตอร์ไซค์จากม้าปุ๊บปุ๊บมอเตอร์ไซค์นี่เธอโอ้โหหลังยังดีอยู่นะ
ครับ ยังดีอยู่ครับมันสนุกนะครับ
เอายังดีอยู่โอเค สนุก
ขี่ม้าเพราะว่าม้าเป็นสัตว์ที่ควบคุมและขี่เร็วๆไม่ได้ขี่ช้าขี่ควบเลยฮะ
อืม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 
แล้วเขามีหัวใจฮะ
อืมโอ้โห หัวใจม้า
คือ หัวใจม้าลมหายใจม้ามันตื่นเต้นมากอ่ะเออ
เออ เออแสดงว่าชอบอะไรที่แบบผาดโผนเหมือนกัน
ชอบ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  adventure ครับฮะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดพี่ถามว่า signature ของพีทไม่ใช่ Peacemaker นะ
ครับ
พีทเลยความเป็น
ครับ
signature ของพีทคืออะไร
ก็คงเป็นผู้ชายผมยาวมั้งครับ
อืมผู้ชายผมยาว
ผมยาวผมยาวสวย
เออไม่บ่งบอกไม่บ่งบอก ไม่บ่งบอกอะไรนะไม่บ่งบอกรสนิยม ในเรื่องของเพลงพีทตลกอ่ะโอ้โห
ๆแล้ว แล้วก็เล่นกีตาร์โปร่งแล้วก็เล่นกีตาร์โปร่งด้วย
ตลกตลก โอเคโอเคโอเคผู้ชายผมยาวเล่นกีตาร์โปร่งหน้าสวยหน้าหวาน
อ่า ถูก
ผมเป็นลอน
เป็นลอน
ปากมันโอ้โหคิ้วเข้มถอดแว่นสิ ใส่ขนตาเปล่าไม่ใส่
เฮ้ย
ชอบตลกดี แล้วชอบสะสมอะไรเป็นพิเศษฮะ
ก็สะสมกีตาร์สะสมหนังสือครับ
เออกีตาร์มีกี่ตัว
ประมาณ15ตัวครับ
เล่นแต่กีตาร์โปร่งเหรอฮะ
กีตาร์โปร่งอย่างเดียว
กีตาร์ไฟฟ้าลองไหม
ลองแล้วไม่ชอบครับ
เอ้ยจริงๆเมื่อกี้บอกชอบเลย adventure มันน่าจะลองกีตาร์ไฟฟ้าบ้างบางทีอาจจะเปลี่ยนเนี่ย
ลองแล้วแต่ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ความรู้สึกมันไม่ได้ฮะ
อืมกีตาร์โปร่งมันให้เสน่ห์มัน อะไรทำให้มันจับใจเราจริง
มัน มันไปที่ไหนกับเราก็ได้ครับ
เออใช่เราแบกไว้ได้
เล่นที่ไหนก็ได้
เออกีตาร์ไฟฟ้าต้องหาที่เสียบนะเราไม่ต้องเสียบ
ใช่เล่นคนเดียวก็พอได้แล้วมันก็อุ่นครับเสียงมันอุ่น
อืม อืมอืมเป็นผู้ชายอุ่นๆกำลังจะสละโสดนะเนี่ยรอมาตั้งนานด้วยว่าแฟนสวยอีกจะสละโสดแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับจะสละโสดแล้วครับครับ
เหรอคะ คบกันมานานยังคะถามอีก
อ่า <laughs> รู้จักกันมาเกือบ7
<laughs> หลอกถาม
ปีแล้วครับ
โอ้ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วฮะ
ก่อนบอยอีกนะเนี่ย อื
<laughs>
มแล้วที่พี่ถามค้างไว้เมื่อวาน บอยกับพีทจะมารวมกันเป็น Peacemaker อีกไหม
ก็อันนี้อยู่ที่บอยดีกว่าครับผมพร้อมเสมอ
อ๋อเหรอ
อยู่ที่พี่เปิ้ลแล้วครับ
อ๋ออยู่ที่พี่เปิ้ลโอเคเฮ้ยพูดแล้วห้ามคืนคำนะ
อ่า อ่า เอาผมโอเคครับ
แปะมือแปะมือ
แปะมืออืม
ปุ๊บนี่เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติกับคิดถึงจังนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ เขาเป็นพ่อครัวเขาคงปรุงอาหารได้เยอะนะ
โอ้ยถูกใจมากเลยครับ
อาโรซา
ขอบคุณครับ
และปรุงรสไหนที่แตกต่างช่วยบอกกันด้วยเราจะได้บอกโรซ่าค่ะว่ามีเมนูใหม่ๆมาให้ผลิตคิดโดยพีท
โอเค โอเคครับ
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณพีทมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะ
ขอบคุณพี่เปิ้ลครับขอบคุณครับ
Peacemaker